ไซโลไซโล
นี่นี่นี่ ปิดปิดปิด ออกครับออกแล้ว ดีดีมากครับดีดีมากเลย มองมาปลาผม นี่ไงสวยๆด้วย นี่ครับ นี่ครับผม
โอ้โหตัวปึกเลย
แหม นายามาแล้วผม นี่ครับช่วงเย็น มาครับ ไซโล ไซโลครับผมนี่ นี่ครับ
สอดใหญ่
มีปลาด้วยมีกุ้งด้วย เฮ้ยกุ้งเยอะด้วยครับเนี่ย
ดักแค่ชั่วโมงกว่านะ
อันนี้ลูกปลายี่สกไม่ใช่เหรอ
มันดูดูคล้ายกับไอ้เนี่ย
ลูกปลายี่สกเนี้ยเนี่ย
เออ
นี่
ปล่อยครับปล่อย
นี่ครับ มีลูกปลายี่สกด้วยครับ เนี่ย ปล่อยคืนธรรมชาติครับ เดี๋ยวเราปล่อยน้องลงไป
ไป
นี่ครับ นายาได้ไปหมึกมาแล้วครับ
เทศบาลครับ
ประมาณ <laughs> หมึกไซโล
เป็นขยะครับเทศบาล
เรามาเช็คปลารวมกันครับผมวันนี้นี่นี่นี่ครับผม <laughs> ไม่รู้ปลาอะไรบ้างครับ ทั้ง ตะบงตะเพียน ปนงปลานินเนี่ยครับ นะครับผม โอริโอกับช่องน้องออกัสฟิชชิ่งชาแนลไทยแลนด์นะวันนี้ผมก็อยู่ที่ คลองบางปลาครับผม นี่หมายคลองบางปลาวันนี้ผมก็อยู่นี่ นายา
ครับสวัสดีครับ
<laughs> นายา แล้วก็นี่นายคนนึงครับที่นั่งอยู่ด้วยกัน กับนายานะก็วันนี้ก็อยู่ที่คลองบางปลากัน ก็มาตกปลาเล่นๆครับผม ก็ วันนี้จะมาตามหา ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับตะเพียนปลานิลวันนี้ก็เป็นวัน น่าจะเป็นวันวันหยุดนะครับวันหยุดเหมือนกัน ก็เดี๋ยวดูว่า คลองบางปลากับอากาศเพิ่งเริ่มเปลี่ยนจากหลังพายุโนอึลเข้ามา ก็วันนี้ก็แดดออกละ ก็ดูว่า จะได้ปลาอะไรกันกับคลองบางปลานะกับอากาศเพิ่งเปลี่ยนใหม่ ก็ลมค่อนข้างแรงครับ ก็วันนี้ก็เหยื่อก็เป็นถังครับวันนี้ลองดูว่าจะได้ปลาอะไร ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับนายาก็อยู่นี่เดี๋ยววันนี้จะมาล่านะ ไม่ล่าปลานิลไม่ล่าปลาตะเพียนก็น่าจะเป็นซักเกอร์ครับดูนะ ก็ดูนะ ก็จะเป็นคู่ปรับกันประจำครับ ระหว่างคนตกปลากับคน ทอดแหกับยกยอจะมีทุกหมายครับผม เดี๋ยวเราตามมาดูกันว่า วันนี้จะมีผลงานให้น่าได้รับชมกันไหม กับหมายคลองบางปลาครับผม วันนี้ผมก็เบ็ดมาสามคันนะ ก็นี่ครับอยู่นี่ ตามดูครับผม มาจะพอได้แต้มอะไรกันบ้างไหม หรือว่าจะกดช็อกเกอร์อย่างเดียววะนี่ ตามดูครับผม เตรียมอุปกรณ์นะ ไม่น่าดูแต้มนี่ ช็อกเกอร์หรือเปล่า ช็อกเกอร์ได้ไหม ตักตัก ตักตักไม่แน่ น่าจะไม่หนีแน่นอนเลย ซักเกอร์แน่นอน ตัวนี้ตัวนี้ แน่นอนครับ นี่ไงดำปีเลย แตก
หมายแรกก็โดนซะแล้ว
เป็นไงครับโดนชักเกอร์ไปแล้วครับแต้มแรก
แต้มแรกก็ช็อกเกอร์
โดนครับผมตามดูครับ ยาได้แต้มไปแล้วครับผม
โอ้โหจะหลายเลย
นี่ ไง <laughs> เนี่ย
จะหลาย เป็นพวกคมเลย
ตัวใหญ่ด้วยครับ แต้มรุ่นฝ่ามือครับตัวนี้นี่ลงน้ำไปแล้ว <laughs> เราตัวเล็กเราก็ปล่อยครับ แล้วดูตัวใหญ่ว่าจะมีตัวไหม <laughs> ตามดูครับผม เมื่อกี้โดนช็อกเกอร์ใหญ่ไปแล้วครับ หลุด เขาให้เข็ดเลยพวกเนี้ยเดี๋ยวตามดูครับผม ใส่ไก่ครับผม
ได้ไก่มาครับ
หมักปลายิ้มครับผมโดนไปแล้ว <laughs> ไซโลไซโลครับตัวนี้ ไซโลครับผม
โอ้โห
ตอนนี้กำลังเยอะแล้วครับ เผาให้เข็ดพวกนี้ เดี๋ยวตามดูครับผม เพียนมานะครับนี่ตะเพียนไซส์เรา
ก็รุดแล้วนะ
ไม่ใช่แต่ชักเกอร์นะครับหมายนี้มีตะเพียนด้วยนี่
เพียนนะเพียน
อ่าลงนะครับ ตะเพียนมาแล้วครับผม ช่วงนี้ก็ประมาณสัก ประมาณสัก สี่โมงเย็นนะก็ช่วงเวลาพักผ่อนเย็นๆครับผม ผมก็นายา อ่านายคนนึงก็อยู่นี่
นโมครับนโมนายากับนโมครับ
น้ำหมอน้ำหมอ <laughs> ก็ขำๆครับนั่งสนุกสนุกกับช่วงเวลาประมาณช่วงเย็นๆสามสี่ชั่วโมงก็นั่งเล่นกันที่คลองบางปลาครับผม นี่ครับหมายนะเป็นหมายธรรมชาติครับผม เดี๋ยวก็จะดูว่าเราจะเอาเหยื่ออะไรมาลงอีก เดี๋ยวตามดูนะว่า จะยังไงกับหมายนี้ วันนี้ก็ถมที่ไปเยอะครับ วันนี้ก็ถมที่กันมาเยอะอยู่ ก็วันนี้ก็ไม่มีไม่มีคนทอดแหกวนนะช่วงเย็นๆก็ไม่มีครับ ทอดแหก็ไม่มีนะ เรือก็ยังไม่มานี่ครับ คันนี้มาแล้วครับ ดูครับว่าจะเป็นอะไร นี่ครับผม ไอ้วิ่งซ้ายวิ่งขวาหนึ่งสองสามอ๋อปลานิลครับผม
โอ้ยมันพัน ประเด็นน้อยประเด็นน้อย
นี่ สายนี้ครับ
ผ่านกัน
กินยันปาก ติดยันท้องครับผมนี่
กินไปปุ๊บกินเลย ไม่ต้องไม่ต้องปั้นใหม่ครับ ใช้ได้อีก
อันนี้ต้มเป็ดครับดูแล้ว <laughs> ใส่ดีใส่ดีก็ของต้มเป็ด <laughs> ต้มเป็ดปลานิลครับผมในนายาต้มไม่กินนะครับผม ต้มเป็ดปลานิล
เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันเรื่อง เดี๋ยวผมจะเผาปลาชักเกอร์กินข้างทางเลย ดูว่า <laughs> ชักเกอร์เยอะเลยผมจะเผากินให้เข็ดเลย <laughs> นี่เดี๋ยวดูครับ นายายกดไซโลแล้ว ไซโล เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแน่ทริปหน้าโดนแน่ครับ เผากินแม่งซะหน่อย เผาไม่ได้ขี้เหร่นะ
เนื้อขาวโบ๊ะเลยแหละ
เผาก่อกองไฟเผาแล้วทำน้ำจิ้มเปรี้ยวๆหน่อยเผ็ดๆหน่อย <laughs> เผาให้เข็ดเลยพวกนี้ <laughs> นี่ นายากำลังปลดอยู่ เดี๋ยวมันดูว่าไซส์มันจะมีไซส์โลไหม
เที่ยวหน้าเที่ยวหน้าโดนแน่
อันนี้ยังไซส์เล็กครับ นี่เล็กๆอยู่ เดี๋ยวรอบหน้าโดน
โอ้โหมันจะหมานแต่เนี่ย
รอบนี้ไปไปก่อนครับ รอบหน้า <laughs> เต็มถนนแล้วดู เกาะเกิดหายหมดแล้วดูแล้ว รอบนี้ไปไปก่อนครับ รอบหน้า ถอดเกาะแล้วก็ ย่างไฟ ใส่น้ำจิ้มเปรี้ยวหน่อย ดูโดนแน่ครับรอบหน้า หมานจริงๆเลยตัวนี้ ตามดูเหรอ ไซโลครับผม ไซโลไซโลนี่ นี่ครับ ไซโลครับผม
เวลาเราจะกินได้ด้วย
มาแล้วครับ นี่ครับตะเพียนแต้มแรกของเรา ลองกันเย็นครับผม เนี่ย มองมาปลาครับผม นี่ไงสวยๆด้วย
สวยสวย
นี่ครับ นี่ครับผม
โอ้โหตัวปึกเลย
สวยสวยครับผมนี่ครับ
โลนวด
สวยสวยครับคลองบางปลาครับผมโอ้โห มึงจะแว้นไปไหนกันเนี่ย นี่ครับผม ของธรรมชาติครับ
สวยเลย
นี่ครับ ตะเพียนก็มาแล้วครับผมนี่ เฮ้ยเฮ้ย นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ สวยสวยครับผมตามดูครับผมว่า ผมนายาแล้วก็
ระบบ
นโมก็ว่าจะได้กันกี่แต้มครับผมนี่ครับ ตะเพียนครับผม สวยครับ ตามดูครับ นี่ครับมาแล้วครับ แต้มต่อมา วันนี้ครับผม ใส่กับฝ่ามือครับนี่ครับกินไส้ไก่มาพอยิ้มครับ
มาไปเย็บมาไปเย็บ
กินไส้ไก่ด้วยโอ้โหแน่นอนครับผมหมายธรรมชาติครับติดตามดูต่อครับผมว่า ช่วงเย็นๆประมาณสักห้าโมง ก็วันนี้ผมจะได้กันกี่แต้มนะ นี่ครับ
เออเว้ย มาแล้วเว้ย
ไส้ไก่มาปลายิ้มครับผม
กินก็กิน ปลาทอด
ตามด้วยครับผม เรื่องครับ นายามาแล้วครับผม นี่ครับช่วงเย็น มาครับ ไซโล ไซโลครับผมนี่ นายามือปราบชักเกอร์ครับ
<laughs> ผิดสูตรแล้วผิดสูตรแล้วเหยื่อผิดสูตรแล้ว
<laughs> เดี๋ยวตามดูต่อครับผมว่าจะยังไง กับเหยื่ออีกครึ่งดักนะก็ลองดูว่าประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงประมาณครึ่งชั่วโมงก็น่าจะโอเค น่าจะได้เวลาละเดี๋ยวตามดูต่อครับผม กับมือปราบชักเกอร์ครับผม นะมาดูตัวนี้ครับ
ไซโลไซโล
วิ่ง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 โอ้ตัวนี้วิ่ง โอ้ติดติดติด ออกแล้วครับออกแล้ว โอ้วิ่งวิ่งมากครับวิ่งดีมากเลย <laughs> นี่ครับผม <laughs>
<laughs>
มือปราบชักเกอร์ครับ นี่ครับไซส์ครับ นี่ครับผม นี่ ไซส์สวยครับ
ไม่กุ้งไม่ใช่
เดี๋ยวรอดูไซส์ใหญ่เจอแน่ <laughs> รอบหน้าโดนแน่
ต่อเลยนะ
ตามดูครับ
มันไม่กุ้งเลย
เผาไฟแม่งเลย เอาครับนะ เดี๋ยวเรามาดู ในกระชังดักกุ้งกันดีกว่า นี่ครับนายาดักไว้ครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรมั้ง
ปีเนี่ย
นี่
ใส่ไว้ก่อนอ๋อ
ปลา <laughs> ปลาอะไร เนี่ย
สอด สอดใหญ่
มีปลาด้วยมีกุ้งด้วย เฮ้ยกุ้งเยอะด้วยครับเนี่ย
ดักแค่ชั่วโมงกว่าเลย
นี่ครับ โอ้ทั้งกุ้งทั้งหอยเต็มเลย นี่ นี่ครับ อันนี้กุ้งนะ อันนี้กุ้งครับอันนี้มีหอยครับ อันนี้กุ้ง
การน้ำเต้าปูปลา
<laughs> นี่ครับ เราตกปลาไม่ได้ปลานะเราได้กุ้งเลยนี่ครับ อันนี้ลูกปลายี่สกไม่ใช่เหรอ
มันดูดูคล้ายกับไอ้เนี่ย
ลูกปลายี่สกเงี้ยนี่
เออ
นี่
ปล่อยครับปล่อย
นี่ครับ มีลูกปลายี่สกด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เราปล่อยนะครับผม อันนี้เราปล่อยคืนธรรมชาติครับ เดี๋ยวเราปล่อยน้องเข้าไป อันนี้ลูกปลายี่สกครับผม ยังเห็นตัวเล็กอยู่ มีกุ้งเลย มีหอยด้วยโอ้โหหอยเบ้อเลย ตรงมาปลาครับผม มีทุกอย่างที่เลือกสรร กุ้งเขาเอาเหยื่ออะไรนะผมว่าเอาเอานั่นใส่ก็ได้มั้งเนี่ย
เอานี่ใส่
อ่า
เหยื่อปกติเรานี่แหละ
เดี๋ยวจะลองเอาเหยื่อตกปลาเราใส่นะ เดี๋ยวลองดูครับว่า จะได้ตัวไหม กินเหยื่อปลาดุก นี่ครับ ลองดูครับผม ไม่ได้ปลาก็ได้เหี้ยตัวนี้ <laughs> นี่ครับเอาลงน้ำเลย ช่วงนี้ก็ได้เวลา ที่เราจะต้องกลับนะประมาณห้าโมงครึ่งแต่ก็ผมนายา นะ เดี๋ยวเรามาเช็คปลารวมกันครับผมวันนี้ นี่ไหน นี่ครับผม <laughs> ไม่รู้ปลาอะไรบ้างครับ ทั้งตะพงตะเพียน ปนุงปนินเนี่ยครับ นี่ครับให้ยาโชว์ผมนี่ โอ้โหสุดยอดครับคลอง
บางปลาครับบางปลา
บางปลาครับผม นี่ครับ หมายธรรมชาติครับผมนี่
มีช็อกเกอร์ไปฝากเพื่อนเลยนะครับ
<laughs>
เพื่อนกำลังกินคลีน
นี่ครับ แล้วเรามาเก็บภาพปลารวมกัน ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องน้องที่มีใจรักในเกมกีฬาการตกปลานะครับผมก็ ที่คอยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ดีๆให้กับช่องเล็กช่องนี้ด้วยดีเสมอมานะครับผมก็ วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ไม่อยาก เดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวผมจะมา ทำ คลิปตกปลากับหมายนี้กับที่เนี่ยกับหมายเดิม ก็ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าคลิปหน้าจะมาทำอะไรกินมา ตกปลาแล้วก็มาสนุกสนานกันกับหมายนี้นะครับผมก็หมายนี้ถือว่า สุดยอดครับ ก็ยังว่าถือว่าได้แต้ม แต่เป็น ไม่ค่อยใหญ่นะเป็นปลาปกติก็ไซส์ประมาณ
นี่เที่ยว เอาใส่น้ำเดียว
สามนิ้ว
ถึงบ่
สี่นิ้วก็ไซส์สวยครับ ก็ไซส์ปลาเกลือ ก็นี้ครับเดี๋ยวให้นายาน
ใส่ปลาเกลือปลาตะเพียน
เรามาถ่ายรูปร่วมกันนะครับผม นี่ นี่ครับ ปลารวมๆกับหมายธรรมชาติครับผม นี่ ไม่ต้องไปหาบ่อครับผมบ่อเบอร์ไม่ต้องไปหาครับนายาบอกว่าหมายนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว หาบแค่นี้ถือว่าสุดยอดครับ นี่ หมายธรรมชาติครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวตามดูต่อครับว่า เราจะมาทำอะไรกับหมายนี้แล้วก็ จะได้แต้มได้ปลาอะไรกันกี่ตัว เดี๋ยวตามดูต่อครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวได้เวลากลับแล้วครับเดี๋ยวตามดูต่อครับ
แถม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 ครับแถม
อ๋อนี่ครับแต่ก่อนอื่นก็ที่ผมจะ ที่บอกไว้ก็จะจัดกิจกรรม ในกลุ่มก็คือ
แถมครับ
เก็บขยะครับผม ก็เก็บขยะทำความสะอาดหมายครับก็ที่เรามาตกปลาก็ ช่วยๆกันเก็บทำความสะอาดแล้วกันกับหมายที่เราตกปลา ก็จะได้มีหมายตกปลาดีๆให้เรา ตกปลากันแบบ ต่อเนื่องยาวๆนะครับผมก็ ช่วยกันครับรักษาความสะอาดแล้วกัน กับหมายตกปลาก็ หมายธรรมชาติหมายบ่อตกปลาหรือว่าหมายไหนก็ช่างก็
นี่เก็บครับเก็บ
ถือว่า ช่วยกัน
เก็บ
ก็ทำความสะอาดช่วยกันนะผม ตามดูครับ
ได้หนึ่งกระสอบ แต่ไม่ได้แยกไอ้นี่เลย
นี่ครับได้หนึ่งไลค์ได้หนึ่งไลค์แล้วก็หนึ่งกิจกรรมพิเศษที่เราจะทำกันก็คือทำความสะอาดหมายตกปลา ที่เราออกหมายกันนะครับผม อันนี้ครับ ก็เหมือนว่าแอดมินยาที่ทำก็คือแอดมินที่ทำก็อย่างเงี้ยครับ เก็บความสะอาดเก็บหมายตกปลาเก็บขยะกลับบ้านเราไปทำความสะอาดที่บ้านเราหรือว่าไปเผาทิ้งที่บ้านเราไปทิ้งขยะ ก็ถือว่า จะได้มีหมายดีสวยๆไว้ให้ตกปลานานๆครับผม สุดยอดครับผมการหน้าเจอกันครับผม
โอเคครับ